คุณเคยสงสัยไหมว่าป่าลึกในหมู่บ้านเล็กๆจะซ่อนความลับอะไรไว้ คืนนี้ เราจะพาคุณไปพบกับชายตาบอดคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับสิ่งลึกลับและนางไม้ที่ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่า ทุกเสียงกระซิบทุกสายลมทุกกิ่งไม้ อาจกำลังจับจ้องคุณอยู่ คุณกล้าพอที่จะอยู่จนจบเรื่องไหม นิทานเรื่องคนตาบอดกับนางไม้ นิทานพื้นบ้าน ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าลึกมีชายตาบอดคนหนึ่งอาศัยอยู่เพียงลำพัง ทุกวันเขาจะออกไปเก็บสมุนไพรในป่าแม้จะไม่เห็นแต่เขารู้จักทางทุกซอกมุม คืนหนึ่งฝนตกหนักฟ้าร้องครืนครั่นเสียงลมพัดใบไม้กระทบไม้ไผ่ดังสนั่น ชายตาบอดเดินช้าๆตามทางเดิมแต่คืนนี้เสียงรอบตัวดูแปลกและแปลกประหลาด เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆจากความมืดเหมือนใครบางคนเรียกชื่อเขา เสียงนั้นหวานแต่แฝงความเยือกเย็นจนหัวใจเขาเต้นแรง เขาพยายามเรียกตอบแต่เสียงตอบกลับมาดังก้องในป่าไม่มีใครอยู่รอบตัวเขา กลิ่นหอมอ่อนๆลอยมาตามลมมันไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดาแต่เป็นกลิ่นที่ทำให้หัวใจสั่น จากความมืดมีเงาเรียวยาวเคลื่อนไหวช้าๆดูเหมือนผู้หญิงแต่ตาของเธอส่องประกายแปลก ชายตาบอดหยุดก้าวทุกประสาทสัมผัสเตือนเขาให้ถอยหลัง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังก้องอยู่รอบตัว เสียงนั้นใกล้ขึ้นทุกที เขารู้สึกมือบางเย็นๆแตะที่ไหล่ของเขาอย่างช้าๆ ร่างนั้นเย็นจนเลือดเกือบแข็งตัวแต่เขาไม่สามารถหันหลังหรือวิ่งหนีได้ เพียงครู่เดียวเสียงลมพัดแรงใบไม้และกิ่งไม้กระทบกันเหมือนเสียงตะโกน เงานางไม้นั้นหายไปแต่ความรู้สึกว่าเธอยังคงอยู่ใกล้ๆทำให้ชายตาบอดหายใจไม่ออก ทุกก้าวที่เขาเดินเสียงก้าวแปลกๆก็เดินตามไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นมาก่อน เขารู้สึกเหมือนมีสายตาแปลกๆจ้องเขาอยู่แม้เขาจะมองไม่เห็น ในความมืดป่ากลับมีชีวิตเหมือนเสียงทั้งหมดกำลังล้อมรอบเขา สายลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกับเสียงกระซิบอีกครั้งไม่ต้องกลัวเราอยู่ใกล้ ชายตาบอดก้าวช้าๆตามทางป่าใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกระซิบ เสียงนั้นเหมือนเรียกชื่อเขาเบาๆแผ่วๆแต่คมกริบเหมือนมีคมมีดสัมผัสหัวใจ เขาพยายามเรียกตอบแต่เสียงของเขากลับหายไปในความมืดไม่มีใครตอบ ความมืดล้อมรอบเขาแน่นขึ้นทุกกิ่งไม้ทุกใบไม้ดูเหมือนมีชีวิต บางครั้งมีเงาเล็กๆผ่านไปข้างหน้าแต่เมื่อเขาพยายามเอื้อมมือจับมันก็หายไป กลิ่นหอมเย็นแผ่วๆยังคงลอยมาตามลมหอมจนทำให้เขาเวียนหัวแต่แฝงความหวาดกลัว เขาพบลำธารเล็กน้ำใสเย็นแต่มีเงาสะท้อนแปลกๆในผิวน้ำ เงานั้นไม่ใช่เงาของเขาแต่เหมือนร่างหญิงสาวที่ยืนอยู่ใกล้ เขารู้สึกมือบางเย็นเฉียบจับข้อมือเขาอย่างเบาๆ ชายตาบอดตกใจและพยายามดึงออกแต่มือที่สัมผัสเขาเหมือนยึดไว้แน่น เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัวราวกับมีหลายเสียงผสมกัน เขารู้สึกเหมือนถูกดึงลึกเข้าไปในป่าทึบทุกก้าวยิ่งมืดและเงียบ ไม่มีแสงดาวไม่มีเสียงนกร้องมีเพียงเสียงลมและเสียงหัวเราะที่ย้ำอยู่ในหัวใจ ทันใดนั้นเขาสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงลมหายใจใกล้ใบหู อากาศเย็นจนเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านกระดูกเขาแทบหยุดหายใจ เสียงกระซิบพูดชัดเจนขึ้นตามฉันอย่ากลัวชายตาบอดพยายามถอยแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นเขารู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยร่างบางเงียบสงัดหลายร่างสายตาที่เขาไม่เห็นกลับเหมือนถูกจับจ้องจากความมืดทุกด้านกิ่งไม้แตกและล้มราวกับมีแรงผลักดันจากสิ่งที่มองไม่เห็นเขาได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆแต่เสียงนั้นกลับใสบริสุทธิ์และเศร้าสุดหัวใจ น้ำตาของเขาไหลโดยไม่รู้ตัวขณะที่กลิ่นหอมเย็นยังคงรุนแรงราวกับทำให้จิตใจหวั่นไหว ร่างเงาของนางไม้ปรากฏชัดขึ้นใบหน้าสวยเย็นชาแต่ไม่มีดวงตา เขารู้สึกว่ามีความว่างเปล่าในดวงตานั้นแต่กลับดึงจิตใจเขาเข้าไป เสียงหัวเราะแผ่วๆกลายเป็นเสียงกรีดร้องแหลมคมทำให้เขาสะดุ้งและเจ็บปวดทุกกระดูกเขาพยายามเดินหนีแต่ทุกก้าวเหมือนตกอยู่ในวังวนของความมืดใบไม้และกิ่งไม้ราวกับกลืนเขาเข้าไปในป่า ทุกสิ่งรอบตัวเงียบลงจนเกือบจะสิ้นเสียงมีเพียงหัวใจของเขาที่เต้นรัวทันใดนั้นมือเย็นจับไหล่เขาแน่นอีกครั้งและเขารู้สึกว่าถูกดึงลงไปในพื้นดินร่างกายเขาแข็งทื่อแต่ความรู้สึกในหัวใจเต็มไปด้วยความกลัวสุดขีดเสียงกระซิบครั้งสุดท้ายดังแผ่วเบาเราอยู่กับเจ้าตลอดไป ชายตาบอดรู้สึกว่าร่างของเขาหนักขึ้นทุกทีเหมือนถูกดินและความมืดกลืนลงไปเสียงหัวใจเต้นแรงแต่ช้าเหมือนเวลาในโลกนี้หยุดหมุนมือเย็นที่จับไหล่เขาแน่นทำให้เขาแทบขยับตัวไม่ได้ร่างของนางไม้ปรากฏชัดขึ้นคราวนี้เต็มตัวผิวขาวซีดใบหน้าสวยแต่เย็นเยียบราวน้ำแข็งเงาของเธอทอดยาวและเบลอเหมือนหมอกในยามค่ำคืนชายตาบอดพยายามก้าวถอยหลังแต่ทุกก้าวเหมือนถูกดึงกลับเขาได้ยินเสียงกระซิบในหัวมากกว่าหนึ่งเสียงแผ่วๆแต่เยือกเย็นไม่ต้องกลัวเราอยู่กับเจ้าเสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงเดียวแต่เป็นหลายเสียงซ้อนกันกลิ่นหอมเย็นแผ่วๆกลายเป็นเหมือนหมอกขาวคลุมทั่วร่างเขาหายใจไม่ออกใบไม้รอบตัวสั่นไหวราวกับมีมือมองไม่เห็นกระตุกทุกกิ่งไม้ชายตาบอดก้มลงสัมผัสความชื้นของพื้นดินและรู้ว่ามีอะไรเย็นชื้นราวกับเลือดไหลผ่านนิ้วมือเขา เสียงหัวเราะแผ่วๆกลายเป็นเสียงกรีดร้องหลายเสียงผสมกัน ดังก้องอยู่รอบป่าเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆแต่นิ่งสนิทไม่มีใครเดินแต่เขารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวรอบตัว นางไม้ยิ้มเธอยื่นมือออกมาใกล้หน้าเขามือเย็นเฉียบแต่หน้าผากเขา ทันใดนั้นเขาเห็นแสงเล็กๆสว่างจ้าในหัวแต่ไม่ใช่แสงธรรมดา มันเป็นภาพวิญญาณของคนในป่าที่เคยหายไปใบหน้าซีดเซียวและตาเบิกกว้างทุกวิญญาณดูเหมือนถูกดึงมารวมอยู่กับเขาเสียงของพวกเขาผสมกับเสียงหัวเราะและกระซิบของนางไม้ เขาพยายามเอ่ยปากแต่เสียงเขากลับหายไปเหมือนมีมือปิดปากเขาอยู่หัวใจเขาเต้นรัวและร่างกายเริ่มเย็นชาเหมือนถูกน้ำแข็งแทรกเข้าไปทุกอนู สายลมพัดแรงใบไม้กระทบตัวเขาเหมือนมือหลายร้อยมือสัมผัสผิวหนัง ร่างของนางไม้เริ่มยืดยาวเธอสูงขึ้นอย่างผิดธรรมชาติเงาของเธอกลืนทุกสิ่งรอบตัว ชายตาบอดพยายามหลบแต่ทุกก้าวเหมือนจมลงไปในพื้นดิน เสียงกระซิบและหัวเราะดังจนปวดหัวใจเขาเหมือนจะระเบิดทันใดนั้นร่างของเขาถูกดึงขึ้นจากพื้นดินมือเย็นจับข้อมือและเท้าของเขา เขารู้สึกเหมือนลอยขึ้นในอากาศทั่วร่างเต็มไปด้วยความหนาวสั่น นางไม้พูดอีกครั้งด้วยเสียงแผ่วเย็นเจ้าเป็นของเราตลอดไป ร่างเขาเริ่มซีดขาวหายใจช้าลงเหมือนชีวิตถูกดูดออกไปทีละน้อย ใบไม้รอบตัวล้มลงราวกับตกตายเสียงนกร้องหายไปทั้งหมดเหลือเพียงความมืดและความเงียบ เขารู้สึกว่าตัวเองถูกกลืนเข้าไปในป่าทุกเสียงกระซิบทุกมือที่สัมผัสคือความจริงที่หลอกหลอน ร่างของเขาแข็งทื่อแต่ใจยังรู้สึกหวาดกลัวสุดขีด และเมื่อเขาปลดสายตาของจิตใจจากความมืดทุกอย่างก็หยุดชะงัก ความมืดล้อมรอบเขาไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ใดรู้เพียงว่าเสียงหัวเราะเย็นชาและกระซิบยังคงอยู่ใกล้มากขึ้น ชายตาบอดรู้สึกว่าตัวเองลอยอยู่กลางความมืดล้อมรอบด้วยความเย็นจัดและเสียงกระซิบที่ซ้ำๆ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนมีชีวิตใบไม้ไหวเองโดยไม่มีลมกิ่งไม้แตกเหมือนถูกมือ invisible กด กลิ่นหอมเย็นแผ่วๆยังคงลอยเข้าจมูกเขาพยายามหายใจแต่เหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดออกไป ร่างของนางไม้สูงขึ้นเรื่อยๆใบหน้าเธอชัดขึ้นแต่ดวงตาไม่ใช่ตาปกติ มันเป็นช่องว่างมืดลึกจ้องเขาโดยไม่กระพริบ เขาพยายามเรียกชื่อใครสักคนแต่เสียงเขากลับกลายเป็นเพียงเสียงแผ่วในหัว ร่างของเขาเริ่มเย็นชามือเท้าชาเหมือนถูกน้ำแข็งแทรกเข้าไปทุกอนู กระดูกเหมือนแข็งตัวแต่ความหวาดกลัวยังคงเต้นอยู่ในหัวใจ ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆเดินรอบตัวอย่างต่อเนื่องแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เสียงนั้นสอดคล้องกับหัวใจเขาราวกับทุกก้าวที่เขาเต้นอยู่คือจังหวะของพวกเธอ ชายตาบอดหันไปตามเสียงแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดและหมอก จู่ๆร่างเล็กๆปรากฏขึ้นรอบตัวเขาเหมือนเด็กหลายคนมีตาซีดขาวผมยาวกระจาย พวกเด็กเหล่านั้นยิ้มแผ่วๆแต่รอยยิ้มกลับเย็นชาและทรมาน พวกเขาก้าวเข้ามาใกล้ร่างกายเขารู้สึกหนักขึ้นราวกับถูกจับทั้งมือทั้งเท้า เสียงหัวเราะแผ่วๆของเด็กผสมกับเสียงกระซิบของนางไม้กลายเป็นเสียงเดียวที่ทำให้ใจแทบแตก ชายตาบอดพยายามดิ้นรนแต่เหมือนแรงโน้มถ่วงเปลี่ยนทิศทางลมหายใจของเขาหนักและติดขัด นางไม้ยืดตัวสูงขึ้น ใบหน้าใกล้เข้ามาจมูกของเธอแทบชนหน้าผากเขา เธอกระซิบแผ่วๆใส่หูเขาเจ้าจะอยู่กับเราตลอดกาลร่างของเขาแข็งทื่อแต่จิตใจยังคงหวาดกลัวสุดขีด ใบไม้และกิ่งไม้รอบตัวเริ่มสั่นแรงจนบางกิ่งเหมือนจะฟาดเข้าร่างเขา กลิ่นหอมเย็นกลับกลายเป็นกลิ่นเน่าเปื่อยจางๆทำให้หัวใจเขาสั่นสะท้าน เสียงกรีดร้องของวิญญาณที่ถูกกลืนกินดังแทรกในความคิดของเขา เขาพยายามร้องเรียกแต่ปากเหมือนถูกปิดด้วยมือ invisible ทันใดนั้นพื้นดินรอบตัวเขาแตกออกเหมือนป่ากำลังกลืนเขาเข้าไป ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นหมอกหนาและเสียงหัวเราะแผ่วๆยังคงดังสนั่นอยู่ในหัว เขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกดึงลงไปในความมืดลึกไม่มีทางหนี ทุกทรมานความหวาดกลัวและความหนาวเย็นรวมตัวกันจนใจแทบระเบิด นางไม้ยืนอยู่เหนือเขามือเย็นจับคางเขาและพูดด้วยเสียงแผ่วเย็นเจ้าจะไม่กลับออกไปอีก หมอกหนาปกคลุมจนไม่เห็นแม้แต่มือของตนเอง เสียงกระซิบแผ่วๆกลายเป็นเสียงตะโกนก้องในหัวใจ ทุกวิญญาณที่อยู่ในป่าเริ่มรวมตัวเป็นเงาเคลื่อนไหวรอบตัวเขา เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกดูดเข้าไปในร่างของป่าไม่ใช่เพียงร่างกายแต่เป็นจิตวิญญาณทั้งหมด ความหวาดกลัวแผ่กระจายไปทั่วร่างจนความรู้สึกของโลกภายนอกแทบหายไป เสียงหัวเราะของนางไม้ดังแหลมคมแผ่วๆแต่ก้องอยู่ในหัวใจ และทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนถูกกลืนเข้าไปในความมืดลึกที่สุด ชายตาบอดรู้สึกเหมือนตัวเองลอยอยู่ในความมืดสนิทไม่มีพื้นไม่มีต้นไม้มีเพียงความว่างเปล่าและเสียงกระซิบที่ซ้ำๆร่างเขาแข็งทื่อแต่จิตใจยังสั่นสะท้านอย่างรุนแรง เสียงหัวเราะของนางไม้ก้องอยู่รอบตัวเขารู้สึกเหมือนทุกกระดูกสั่นสะเทือนตามจังหวะหมอกเย็นจัดปกคลุมทั่วร่างใบหน้าเขาเริ่มซีดผิวหนังเหมือนถูกแช่น้ำแข็ง จากความมืดมีมือบางๆยื่นออกมาหลายร้อยมือยึดจับแขนขาและไหล่ของเขา เสียงกระซิบของนางไม้ผสมกับเสียงหัวเราะแหลมคมจนหัวใจแทบแตก ชายตาบอดพยายามดิ้นรนแต่แรงโน้มถ่วงรอบตัวเปลี่ยนไปเหมือนป่ากลืนร่างเขาไว้ หมอกหนาแปรสภาพเป็นร่างเงาเคลื่อนไหวหลายร่างรอบตัวเขา พวกมันมองเขาด้วยดวงตาว่างเปล่าไม่มีชีวิตแต่แฝงความหิวโหยของจิตวิญญาณ เสียงร้องไห้ของวิญญาณเก่าๆที่เคยหายไปดังก้องในหัวใจ ทุกก้าวทุกลมหายใจของเขาถูกจับไว้ราวกับป่ากำลังกลืนวิญญาณ เขาได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมคมใกล้หูร่างบางเย็นเฉียบสัมผัสใบหูเขา ความหวาดกลัวแผ่กระจายทุกอนูร่างกายชาเกือบหมด นางไม้ปรากฏอยู่เหนือเขาอีกครั้งใบหน้าใกล้จนแทบสัมผัสหน้าผากเสียงกระซิบแผ่วเย็นเจ้าจะอยู่กับเราตลอดไปทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนถูกดึงลงลึกไปในพื้นดินหมอกกลืนร่างเขาอย่างช้าๆทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทยกเว้นเสียงหัวเราะและกระซิบที่ดังอยู่ในหัวใจ ชายตาบอดพยายามส่งเสียงร้องแต่ปากถูกกดด้วยมือ invisible ร่างเขาเริ่มเปลี่ยนความรู้สึกเหมือนถูกผนึกกับความมืดใบไม้รอบตัวล้มลงราวกับถูกลมแรงแต่ไม่ใช่ลมธรรมดา มันเป็นมือแห่งป่าที่ควบคุมทุกสิ่งทุกกิ่งไม้ทุกฝุ่นและทุกอากาศรอบตัวเขารู้สึกเหมือนสายเลือดแข็งตัวความหวาดกลัวทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นเสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงตะโกนก้องในหัวใจหลายเสียงพร้อมกัน ทุกวิญญาณที่อยู่ในป่าเคลื่อนตัวรวมร่างเขาเป็นหนึ่งกับความมืดร่างเขาเริ่มซีดขาวและเบาลงราวกับกำลังกลายเป็นหมอกนางไม้ยืนเหนือเขา มือเย็นจับคางเขาและกระซิบเสียงเดียวแต่ทุกคำก้องกังวานเจ้าเป็นของเราตลอดกาลไม่มีวันกลับออกไป สายตาที่เขาไม่เห็นแต่รับรู้ได้เหมือนทุกสิ่งในป่าจ้องเขาอยู่ เขาพยายามดิ้นรนแต่ร่างกายกลายเป็นน้ำแข็งหัวใจเต้นช้าลงเรื่อยๆและในความมืดลึกที่สุดเขาได้ยินเสียงหัวเราะแหลมคมก้องทั่วทั้งป่า ร่างเขาเริ่มลอยขึ้นสูงขึ้นจนไม่เห็นพื้นดินไม่มีแสงดาวไม่มีทางหนีทุกความหวาดกลัวความเจ็บปวดและความสิ้นหวังรวมตัวอยู่ในหัวใจ นางไม้ยิ้มเย็นเธอทอดสายตาลงมาที่เขา และทันใดนั้นชายตาบอดรู้สึกว่าตัวเองกำลังกลายเป็นความว่างเปล่าร่างกายหัวใจและจิตวิญญาณถูกกลืนเข้าไปในป่าลึกที่สุดไม่มีเสียงไม่มีการตอบสนอง มีเพียงเสียงกระซิบแผ่วเย็นและหัวเราะของนางไม้ที่ก้องกังวานในความมืด ชายตาบอดรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวชะงักลง ความมืดหนาทึบยังคงอยู่แต่เสียงหัวเราะและกระซิบค่อยๆเบาลง ร่างของเขาไม่รู้สึกหนักอีกต่อไปราวกับถูกปล่อยให้ลอยอย่างอิสระ นางไม้ยืนนิ่งอยู่เหนือเขาดวงตาว่างเปล่าที่เคยทำให้หัวใจเขาสั่นแผ่วเบาลงจนเกือบจะอ่อนโยน เสียงกระซิบแผ่วๆเปลี่ยนเป็นคำพูดเดียว เจ้ากลับบ้านได้ แต่จำไว้ อย่าลืมเรา หมอกเริ่มจางลงร่างของเขากลับมารับรู้พื้นดินใต้เท้าอีกครั้ง ใบไม้รอบตัวเงียบสงัดแต่ยังมีร่องรอยความเย็นแผ่วๆลอยอยู่ในอากาศ ชายตาบอดก้าวเดินออกจากป่าเสียงน้ำไหลและนกร้องค่อยๆกลับมา เขาหยุดหายใจลึกๆรู้สึกถึงความอบอุ่นจากแสงเดือนที่ลอดผ่านต้นไม้ แม้ร่างกายกลับมาเป็นปกติแต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งจับต้องอยู่ยังคงอยู่ในหัวใจ เขารู้ว่าโลกภายนอกยังปลอดภัยแต่ความทรงจำเกี่ยวกับนางไม้และเสียงกระซิบ จะอยู่กับเขาตลอดไป ชายตาบอดเดินกลับบ้านด้วยก้าวช้าแต่มั่นคง และตั้งแต่คืนนั้นป่าลึกไม่เคยเงียบสงัดอีกต่อไปเสียงบางอย่างยังคงแผ่วๆราวกับเตือนให้ระวัง